สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ชาวราศีธนูวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้นะคะ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีธนูนะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณก็จะดึงดูดความรักดีๆ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตนะ อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะขอเส้นทางพลังงานจาก Wisdom Oracle ให้กับชาวราศีธนูนะ หรือผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนมีนาว้าว สัญญาณ Regeneration นะคะ การเริ่มต้นใหม่ การมีชีวิตใหม่ อะไรบางอย่างที่เคยคิดว่ามันน่าจะจบลงไปแล้ว มันมีอะไรบางอย่างไปกระตุ้นให้เรื่องราวนั้นเกิดใหม่ แต่มันเป็นการเกิดใหม่ที่สวยงามดีงามนะคะ ในเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ การเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะมีการรื้อฟื้นความรักความรู้สึกบางอย่าง ให้เกิดขึ้นอีกครั้งก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูนะคะ ได้สับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณของคุณนะคะ มีสิบดาบ มีสัญญาณหนึ่งไม้เท้า ราชาถือไม้เท้านะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็สี่ดาบ โอ้โห พลังงานไม่ธรรมดา การเกิดใหม่มีชีวิตใหม่จริงๆนะคะ ออกมายืนยัน สัญญาณสิบดาบคือคุณได้พบเจอวิบากที่อาจจะสาหัสมากๆในชีวิตคุณ และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เกิดใหม่และเริ่มต้นใหม่ในการลงหลักปักฐานเลยนะ มั่นคงเลยนะคะ สัญญาณหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นที่มั่นคง เราอาจจะวางรกรากตั้งถิ่นฐานอะไรที่มั่นคงไปเลยอ่ะ ก็เป็นไปได้นะ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ พลังงานของราชาถือไม้เท้าด้วยเนี่ยแสดงว่า ราชาครองบัลลังก์แล้วอะ ความมั่นคงนะคะ ทุกอย่างที่รอคอยทุกอย่างที่ตั้งใจอะ มันจะปรากฏขึ้นนะ หลังจากที่คุณได้เกิดใหม่ พลังดีมากๆเลยนะคะ อะไรก็ตามที่เคยหัวร้อน เคยรีบ เร่งรีบ เร่งร้อนอยากให้เกิดขึ้นเร็วๆนะคะ สัญญาณเนี่ยเหมือนเข้ามายั้งยั้งชาวราศีธนูหน่อยว่าให้ใจเย็นแล้วก็มองสถานการณ์โดยรอบอย่างดีนะคะ ให้ใช้เวลาทบทวนกับตัวเองอย่าเพิ่งรีบร้อนในทุกเรื่องเลยนะ ถ้าหากเป็นเรื่องราวความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ลงหลักปักฐานมีชีวิตใหม่ เพียงแค่ว่าต้องทบทวนอย่างดีนะคะ ต้องให้เวลากับตัวเองนะ สี่ดาบ หมายถึงการพักใจ การทบทวนทุกอย่างอย่างดีอย่างรอบคอบนะคะ ไม่หัวร้อนนะ จะทำให้คุณได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่อย่างสวยงามนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสง่างามมากๆนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมีนานะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณสิบเหรียญนะคะ ร่ำรวย สัญญาณหกไม้เท้า แล้วก็สัญญาณอัศวินถือไม้เท้า มีเกณฑ์การเดินทางเด่นมากๆนะ ถ้าหากว่าชาวราศีธนูได้เดินทางนะ เดินทางไปเรียน ไปทำงาน มีสัญญาณว่าคุณจะนำความสำเร็จมาให้ตัวเองอะ ในการเดินทางอะไรที่ จะต้องลงหลักปักฐาน หรือว่าทำอะไรที่มันมั่นคงอะ ในเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน ด้วยความสามารถของคุณเอง คุณจะเป็นที่ยอมรับนะคะ จะประสบความสำเร็จ มีคนปลื้มมากมายนะ ในเรื่องความรัก น่าจะสัมพันธ์กับคนทางไกลนะ อาจจะต้องเดินทางไปเจอกันก็ได้ หรือได้ใช้เวลากับครอบครัว ครอบครัวเขา ครอบครัวเราก็เป็นไปได้นะคะ เป็นความรักที่ จะนำความมั่นคงมาให้ พลังงานของความรักอาจจะมาจากครอบครัวก็ได้ ครอบครัวอาจจะเป็นคนที่ช่วยคุณในการเลือกคู่ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่า คุณตั้งใจจริงจังในเรื่องของการสร้างครอบครัวกับคนที่คุณรัก ทิศทางพลังงานก็คือว่าครอบครัวคุณต้องยอมรับ แล้วก็ สัญญาเนี้ยจะเป็นไปในทิศทางนั้นด้วยแหละ คือครอบครัวจะรักในคนที่คุณเลือกนะคะ ทิศทางที่คุณตั้งใจ ความรักความสัมพันธ์ก็จะแฮปปี้มากๆนะ สำหรับคนโสดนะ ชาวราศีธนู เอาเป็นว่าถ้าหากคุณแบบเน้นเรื่องหน้าที่การงาน คุณก็จะเก่งมากปังมากๆนะคะ แล้วถ้าได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในช่วงเดือนมีนาด้วยนะ หรือได้เดินทางไปไหนกับครอบครัวเนี่ย บอกเลยว่าคุณจะมีแรงดึงดูดการเงินเข้ามานะคะ สิบเหรียญ มีเรื่องเงินเข้ามานะคะ อาจจะเป็นโชคบางอย่างก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ พลังดีมากๆเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อสัญญาณคู่ของชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว โอ้โห แฮงแมนนะคะ รอคอย สัญญาณของแปดเหรียญแล้วก็สองถ้วย ไม่ธรรมดาว้าวมาก สัญญาณเนื้อคู่ คุณจะได้พบเจอคู่โซเมตของคุณนะคะ พลังงานของโซเมตที่เชื่อมโยงสื่อสารกันนะ ปรากฏขึ้นมานะคะ ความสม่ำเสมอ ไม่ว่าคุณจะรอคอยกันนานแค่ไหน ขอให้มีความสม่ำเสมอในเรื่องของความรู้สึก ให้รู้ว่าเรารักกัน รอคอยกันได้ ถ้าหากว่าอยู่ไกลกันก็สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องความสัมพันธ์ได้อย่างดีนะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์สัญญาณที่จะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจะเป็นคนที่ขยันมาก ถ้าหากว่าลงมือทำอะไรบางอย่างในเรื่องการเงินแล้วเนี่ย หน้าที่การงานการเงินก็จะดึงดูดความมั่นคงเรื่องการเงินเข้ามาเยอะเลยนะคะ สัญญาณของเขาก็ไม่ธรรมดานะ พลังงานของความร่ำรวยปรากฏขึ้นทั้งคู่เลยนะคะ คนคนนี้น่าจะรอคอยจังหวะเวลาที่ความรักจะลงเอยกันเหมือนคุณเรามาขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีธนูหน่อยนะคะ ว้าว ราชาถ้วย รักจริงหวังแต่งนะคะ รักมากรอคอยได้นะ แล้วเป็นความรักที่มั่นคงด้วย The Moon ว้าวเลย จิตวิญญาณเชื่อมโยงผูกพันกันนะคะ สัญญาณโซเมต คิดถึงกัน โอ้โห Justice ออกมาบอกเลยว่าเป็นคู่ของคุณนั่นแหละ เป็นคู่ที่โชคชะตานะ พรหมลิขิตไว้แล้ว ชะตาลิขิตไว้แล้วนะคะ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ยังไงก็จะได้มาลงเอยกัน โอ้โห อัศวินถือดาบ อยากจะพุ่งไปหาเขาคนนี้ อยากจะพุ่งไปหาความรัก คุณกับเขาเนี่ย ถ้าหากว่าคบกันเนี่ย เขาเหมือนพยายามจะรักษาความสัมพันธ์ แล้วก็พยายามจะใจเย็นน่ะนะ ไม่รีบร้อน ไม่เร่งร้อนกับคุณนะคะ ว้าว สัญญาณหนึ่งดาบ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่หัวร้อนมากๆ ตัดสินใจอะไรเด็ดขาด ทุกอย่างต้องฟันธงใช่เลยนะ ต้องการความอ่อนโยนเข้ามา ต้องการความนุ่มนวลเข้ามาบ้างนะคะ คนคนนี้จะได้เรียนรู้เรื่องของความรักที่จะเริ่มนุ่มนวล จะเริ่มรอคอยได้นะคะ ไม่หัวร้อนเหมือนที่ผ่านมานะ เขาคนนี้จะเรียนรู้ความรักที่สวยงามมากขึ้นนะคะ อ่อนหวานอ่อนโยนมากขึ้น ถ้าเขารู้จักกับคุณเนี่ย ใจเขานี่คืออ่อนโยนและอ่อนไหวเลยนะคะ แบบรักคุณมาก แคร์คุณมากประมาณนั้น สัญญาณสี่ถ้วย รอความรักอะ รอแล้วรออีกนะคะ รอจนมึนไปหมดแล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะได้เจอกันนะคะ เมื่อไหร่จะได้ลงเอยกัน สัญญาณเขาเนี่ย น่าจะเป็นบททดสอบหนึ่งอะนะ ความท้าทายบททดสอบหนึ่งคือความใจเย็นนะคะ แล้วก็ความอ่อนโยน ความอ่อนโยนในความรัก โอ้โห สัญญาณเก้าเหรียญ พลังของเขาเนี่ย จริงๆเป็นคนที่มีเสน่ห์หล่อสวยและรวยมากประมาณนั้นเลยนะคะ คนคนนี้น่าจะรอคอยจังหวะเวลาที่ใช่แล้วล่ะ เขารอคอยเพื่อให้ครบสิบเหรียญนะคะ รอคอยความรัก ชีวิตก็มั่งคั่งมั่นคงนะ พอๆกับคุณน่ะ โอ้โห สัญญาณการ move on ก้าวไปข้างหน้านะคะ เขาอาจจะเคยมีอดีตบางอย่างก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการตัดสินใจที่แบบมันเด็ดขาดมากเกินไปหรือเปล่าในเรื่องความรัก คนคนนี้เรียนรู้ชีวิต เรียนรู้จากอดีตแล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะคะ โชคชะตาได้กำหนดให้เขาได้เรียนรู้สิ่งนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยง้อใครมาก่อนก็ได้นะในเรื่องความรัก หล่อสวยและรวยมากเนี่ย มีแต่คนตามใจว่างั้นนะ เขาเลยต้องเรียนรู้บททดสอบนี้นะคะ โอ้โห Hierophant สัญญาณออกมาบอกเลยว่าต้องตื่นรู้นะคะ ต้องตื่นรู้ ต้องเข้าใจชีวิต ต้องใจเย็นนะ ฐานบุญบารมีของเขาก็จะปรับเลื่อนระดับขึ้นมานะคะ คนคนนี้เมื่อใจเย็นแล้วได้เรียนรู้เรื่องของความรัก รู้จักการรอคอย รู้จักการฝึกตัวเองให้มีพลังงานบวกเนี่ย ฐานจิตของเขาจะถูกพัฒนาเลื่อนระดับนะคะ สัญญาณของเขาเนี่ย จะยิ่งแข็งแรงขึ้นในแง่ของพลังจิตกระแสจิตนะ เขาอาจจะส่งโทรจิตหาคุณบ่อยๆนะ คือความ นั่นก็คือความคิดถึงนั่นเอง คุณจะได้รับสัญญาณจากเขานะคะ หรือว่าคิดถึงเขามากเป็นพิเศษอะไรเงี้ย โอ้โห สัญญาณหนึ่งไม้เท้าตรงกันกับคุณเลย คุณทั้งคู่จะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มั่นคงมั่งคั่งด้วยกันนะคะ มั่งคั่งด้วยมั่นคงด้วยนะ พลังงานของ การตัดสินใจที่ชัดเจนที่จะลงหลักปักฐานด้วยกันนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน สัญญาณสอดคล้องกับใบแรกเลยคือการเกิดใหม่ชีวิตใหม่นะ โอ้โห เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีธนูและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนานะคะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณสี่ไม้เท้านะคะ สัญญาณของเด็กถือถ้วยแล้วก็ Harvest ว้าว นี่คือสัญญาณของ Judgment นั่นเอง พลังดีมากๆเลย พลังงานการ เริ่มต้นความรักใหม่ พลังงานของการเกิดใหม่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เวลาด้วยกัน บางคู่เนี่ยมีเกณฑ์ถึงขั้นการแต่งงานได้นะคะ คือมันเป็นการลงหลักปักฐานหรือการที่อยู่ด้วยกันแบบจริงจังอะ จริงจังมั่นคงนะคะ อาจจะเปิดตัวในแง่ของความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นจังหวะเวลาของคุณทั้งคู่อะ เป็นช่วงเวลาหวานด้วยนะคะ ถ้าหากเป็นคนโสดบอกเลยว่าตัวคุณได้ชดใช้วิบากในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้ว ตอนนี้เหมือนมันถึงจังหวะเวลาที่คุณจะดึงดูดคนที่เป็นโซเมทของคุณเข้ามานะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะ ว้าว มาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว ว้าว แฮงแมน ขึ้นสองครั้งนะคะ สัญญาณของอัศวินถือดาบ แล้วก็สัญญาณของเก้าไม้เท้า การรอจังหวะเวลาอย่างใจเย็นนะคะ อะไรที่มุ่งมั่นตั้งใจ สิ่งที่ทำมาขอให้รออย่างใจเย็น ไม่ต้องรีบร้อนนะ ทุกอย่างมันจะมาตามจังหวะเวลาที่ใช่ เพราะว่าสิ่งนี้มันมีพลังงานแรงดึงดูดขึ้นมาแล้วนะคะ แสดงว่าอะไรที่คุณรอคอยด้วยพลังงานบวกความตั้งใจที่จริงจังนะคะ อาจจะมีการเดินทางในบางคู่ก็ได้นะคะ คุณเดินทางหาเขา เขาเดินทางหาคุณเงี้ย มีเกณฑ์การเดินทางเพื่อตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะเป็นบทพิสูจน์บททดสอบความรักก็เป็นไปได้นะคะ สัญญาณเนี้ยทุกอย่างมันมาตามจังหวะเวลาที่ใช่ที่เหมาะสมนะ แล้วมีทิศทางที่จะได้เริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่นะคะ สัญญาณอยู่ที่พลังงานบวกของชาวราศีธนูเองด้วยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านขอข้อความจาก Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีธนูบ้างนะคะ โอ้โห forgiving and learning การให้อภัยและการเรียนรู้นะคะ มีสัญญาณที่อยากให้คุณปลดปล่อยแล้วก็เยียวยาอดีต ปลดปล่อยความรู้สึกลบๆออกไป เยียวยาอดีต ให้อภัยนะคะ ประสบการณ์ของคุณอาจจะเป็นครูของเราที่จะสอนให้เราได้ก้าวต่อในอนาคต ดังนั้นอยากจะให้ปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระจากอดีตนะคะ พลังงานลบก็จะหายไปคลี่คลายไปเมื่อคุณให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้คนรอบข้างนะคะ แล้วคุณจะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็พลังของคุณจะเข้มแข็งมากๆ จะมีแรงดึงดูดคู่เข้ามานะ โอ้โห สัญญาณของ Children ความเป็นเด็กๆ น่ารัก บางคู่อาจจะกำลังรอคอยข่าวดีเรื่องของเด็กก็ได้นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์สัญญาณที่จะได้พบเจอคู่ที่เป็น Puppy Love แบบเด็กๆ หรือมีช่วงอายุช่วงวัยต่างกัน อะไรที่เป็นลักษณะเด็กๆ กุ๊กกิ๊กหวานแหววนะคะ จะปรากฏขึ้นมาจะยิ่งทำให้ความรักมันชุ่มชื่นหัวใจอะนะ โอ้โห Stay optimistic about your love life ให้มี เอ่อ ทัศนคติทางบวกในชีวิตรักความรัก ศรัทธาในความรักนั่นเอง และภาพนี้นะคะ ถ้าหากคุณได้อธิษฐานขอพรอะไรก็ตามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ แล้วก็จะอำนวยอวยพรให้คุณได้รับสิ่งที่คุณตั้งจิตเอาไว้นะ โอ้โห คุณปลอดภัยที่จะรักนะคะ เน้นพลังบวกมากๆเลย อยากให้คุณปลดปล่อยพลังงานลบให้อภัยอะไรต่างๆในอดีตแล้วสตรองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เกิดใหม่มีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง รับสิ่งใหม่เพื่อการเกิดใหม่มีชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ โอ้โห พลังสัญญาณลึกซึ้งมากๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้ว Lovers Oracle นะคะ อยากบอกอะไรชาวราศีธนูบ้างในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มาแล้ว โอ้โห My Beloved คุณจะเป็นที่รักนะคะ คุณจะเจอสุดที่รักของคุณนะ แม้ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตาม แต่ตอนนี้จิตวิญญาณของคุณทั้งคู่ได้มีการหลอมรวมกันแล้ว นั่นหมายถึงว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณคู่โซเมทเนี่ยมีแรงดึงดูดหากันแล้วนะคะ รอแค่จังหวะเวลาที่จะได้มาลงเอยกัน รอแค่จังหวะเวลาที่จะได้เกิดใหม่มีชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ เป็นสุดที่รักเลยอะ มาแล้วใบนี้เป็นข้อความนะคะ ว้าว สัญญาณออกมาว่าอะไรที่คุณจะทำต่อไปจริงๆคำตอบมันเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจคุณอยู่แล้วนะคะ อยู่ในหัวใจอยู่ในจิตวิญญาณของคุณเนี่ย แล้วสิ่งนี้มันเหมือนเป็นพลังจิตที่ลึกซึ้งมากๆที่มีแรงดึงดูดในการดึงดูดคู่โซเมทเข้ามาดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ คุณรู้ทุกอย่างอยู่แล้วขอให้คุณใช้พลังในทิศทางที่ดีงามสวยงามนะคะ ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามานะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ